นะครับผมจะ ถ่ายทำให้ พี่ๆน้องๆหรือว่าท่าน ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนได้ดูได้ชม พระห้าองค์นี้ แร่ดูติดนะครับ มันมีหลายเม็ดนะครับ แร่ดูติดนะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปผมจะเอา แร่ดูดให้ดูนะครับแต่แร่ ดูดนี้ก็ ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับเป็นเฉพาะสายนาฬิกานะครับมีแร่นิดๆนะครับก็ดูด รู้ว่าติดนะครับติดแน่นอนนะครับ ชมองค์ดำนี้ไปก่อนนะครับ ชมองค์ดำไปก่อนนะครับ ผมจะบอกว่า องค์ดำนี้ มีเม็ดแดงนะครับ เม็ดแดงเม็ดขาว นะครับ แตกก่อน นะครับ หลุดลอดออกก็เป็น คราบเป็นลาขึ้นมานะครับ นี่ก็คราบลาขึ้นมานะครับมีเม็ดเขียวเม็ด ขาวเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ ครบรอบเลยนะครับ สวยงามมากที่สุดนะครับ องค์นี้ดูติดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอา แร่ สายนาฬิกาให้ดูนะครับดูติดเลยนะครับ ติดเลยนะครับเห็นไหมครับ แร่นาฬิกานะครับ ถ้าเป็นแร่เหมือนกับเขาที่ในร้านใหญ่เขาเนี่ยติดเลย นะครับวันนี้ก็นิดเดียวนะครับแค่ แร่สายโทรศัพท์หรือว่าแร่ไอ้ ฝักโทรศัพท์นะครับ ติดเลยนะครับ หน้าหลังติดเลยนะครับ นี่องค์ดำนะครับ องค์นี้ก็ติดนะครับดูเม็ดไปก่อน นะครับ แตกร้าวออก นะครับ เม็ดเต็มเลยนะครับเม็ดเต็มเลยนะครับดูดิครับเม็ดเต็มเลยนะครับโทรศัพท์ไม่ดีนะครับเม็ดเต็มเลยนะครับไม่ว่า ด้านหน้าด้านหลังนะครับเม็ดเต็ม นะครับ ดูครับ ทันยุคถึงยุคนะครับ สวยนะครับ สวยจริงๆงามจริงองค์นี้ก็ติดนะครับเนี่ยพวกเม็ด ดิจิตโป่งจิตป่าเม็ดทองคำเม็ด เหล็กไหล เหล็กไหลไฟดำหรือว่า ผงพุทธคุณต่างๆนะครับ องค์นี้ก็ติดนะครับอย่างนี้ไม่เห็นอะไรหรอกครับแต่ติดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาทดสอบดู นะครับ ติดนะครับ ตรงนี้ติดนะครับ ตรงนี้ติดไม่แรงนะครับ จะไหวไหม นะครับ ติดนะครับตรงนี้ติด นะครับติดเหมือนกันแต่ไม่แรงนะครับ เพราะว่าเม็ด เหล็กไหลโผล่ไม่โผล่มานะครับ แล้วองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ก็ติดเหมือนกันนะครับ5องค์ติดทุกองค์นะครับ ดูเม็ดไปก่อนนะครับ เนี่ยเห็นเม็ดเลยครับนี่ นี่ เม็ดเต็มหมดเลยนะครับ เม็ดมวลสารนะครับ นี่ เม็ดเงินเม็ดทองนี่เม็ดใหญ่เลยนะครับ นี่ก็มีแต่เม็ดใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ นะครับตามหัวสมเด็จหรือว่า หัวตำขานะครับ ข้างล่าง เพียบเลยนะครับถ้ามีกล้อง เหมือนกับเซียนเขานี่โอ้ยมองนี่สุดยอดนะครับ เดี๋ยวจะดูดเอา ใส่ให้ดู นะครับติดทุกองค์นะครับ ตรงนี้ก็ติดนะครับ ยกไม่ขึ้นหรือเปล่า นะครับติดนะครับนี่ นะครับติดนะครับ เห็นไหมครับ ติดทุกองค์นะครับ แล้วองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ก็ติดนะครับ ดูเม็ด มวลสารนี่โอ้ยหายห่วงนะครับ สุดยอด ดูรอยแตกเหี่ยวย่น ไปตามกาลเวลาขององค์สมเด็จนะครับ โทรศัพท์นี่ก็โอ้ยถ่ายที่ไหนก็ ไม่ได้เรื่องเลย นะครับ ถ่ายที่ไหนก็เป็นที่นั่นเนี่ยนะครับดูเม็ดแดงเม็ดแดงใหญ่นะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ก็แร่ดูดติดนะครับนี่ แต่แร่เนี่ยมันไม่ใหญ่นี่มัน มีนิดเดียวนะครับเหมือนกับฝักโทรศัพท์หรือว่า อันนี้นะครับมันติดนะครับ ติดเลยนะครับ แต่ ยกขึ้นทุกองค์นะครับ ติดนะครับ นะครับติดนะครับแต่ยกไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ติดนะครับ ครับติดเลยนะครับ องค์นี้ติดเลยนะครับดูเลยนะครับ องค์นี้ติดข้างหน้านะครับ นะครับดูสวยๆนะครับองค์นี้ติดข้างหน้านะครับดูเม็ด นะครับดูเม็ด เม็ดเงินเม็ดทอง เม็ดเหล็กไหลไฟดำ นะครับ สุดยอดนะครับมีแต่องค์ที่สวยนะครับ องค์นี้สุดยอดเลยนะครับ ดูรอยแตกแยกนะครับรอยแตกแยกก็มีทุกองค์นะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นรอยผู้ไต่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เต็มหมดเลยนะครับ องค์นี้ ดูติดทุกองค์นะครับแต่องค์นี้จะยกไม่ขึ้นนะครับ พระผม มีแร่ดูดติดอยู่5 องค์นี่แหละครับที่ยกขึ้นแต่พวกนั้นติดอยู่แต่ยกไม่ขึ้นแต่ เกาะขึ้นไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า แร่มันอ่อนนะครับ แร่บางๆถ้าเป็นแร่หนาๆมันกับที่กับเซียนเขาเนอะโอ้ย วางลงทีเดียววิ่งใส่กันหมดเลยเนี่ย นะครับ ครับที่ดูที่ชมขอขอบคุณทุกท่านทุกคน นะครับ พี่ๆน้องๆอาจารย์ทุกท่านทุกคนนะครับหรือว่าสมาชิกที่ เคย เช่าสมเด็จจากผมไปหรือว่า พระต่างๆนานานะครับอีเปือไอ้งั่ง นะครับ ก็แล้วแต่นะครับขอขอบคุณท่านนะครับขอขอบคุณครับ